ที่มาของผ้าพันคอของครูสลา กว่าจะเป็นครูสลาคุณวุฒิมรดกอีสาน ทิ้งอาชีพมั่นคงมาทำตามฝัน ไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้แน่นอนสำหรับนักแต่งเพลงมือทองวงการลูกทุ่ง อย่างครูสลาคุณวุฒิ โดยเอกลักษณ์ที่หลายคนจำได้นั้น ก็คือใส่หมวกและมีผ้าพันคอนั่นเองค่ะ แต่ทำไมถึงเห็นครูสลาใส่ผ้าพันคอตลอดเวลา ซึ่งวันนี้เรามีคำตอบ โดยเรื่องนี้ครูสลาได้เปิดใจในรายการ ว่าที่มีผ้าพันคอติดตัวนั้น เป็นผ้าที่คุณแม่ทำให้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เลยเอาติดตัวไปด้วยทุกที่ เพราะไปที่ไหนก็เหมือนว่ามีคุณแม่ไปด้วยนั่นเอง เรียกว่าเป็นเรื่องราวสุดซึ้งจริงๆ นอกจากนี้ครูสลายังได้บอกว่าเดิมมีอาชีพเป็นครู แต่พอได้แจ้งเกิดในวงการลูกทุ่งด้วยการแต่งเพลงแล้ว ทำให้มีผลงานเพลงดังมากมายด้วยหน้าที่งานแต่งเพลงงานห้องบันทึกเสียง และอื่นๆมีมากขึ้น ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพบ่อย มีเวลาให้ราชการน้อยลง ครูสลาเองรู้สึกไม่สบายใจ เพราะไม่อยากเบียดบังเวลาราชการ มาทำอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพ ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ครูสลาตัดสินใจลาออกจากราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยตำแหน่งสุดท้ายคือครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนชี สิริจันทรานุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นั่นเองล่ะค่ะ